สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งสำหรับผู้ประกันตนประกันสังคม มสามสิบสาม นะคะสำหรับ สาม ขั้นตอนง่ายๆ วิธีเช็คสิทธิ์นะคะ รับเงินประกันสังคม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะสำหรับ สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะมาเช็คสิทธิ์นะคะสำหรับเงินประกันสังคม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ก็กรอกแล้วรู้ผลทันทีนะคะ มีกำหนดโอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปค่ะ หลังจากที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ เตรียมจ่ายเงินจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพื่อเยียวยาผู้ประกันตน มสามสิบสาม นะคะที่ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมไม่ครบ หก เดือนนะคะ ภายใน สิบห้า เดือน และเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จากโครงการใดๆมาก่อนนะคะ ล่าสุด เฟซบุ๊ก สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าประกันสังคมนะคะ เตรียมโอนเงินชดเชยรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา เริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปค่ะ
มาดูวิธีสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์นะคะของผู้ประกันตนมสามสิบสามว่าได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่นั้นนะคะ มีวิธีเช็คดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์การตรวจสอบของสำนักงานประกันสังคมเลยนะคะ แล้วก็เมื่อเราเข้าไปแล้วก็กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ และก็รหัส หก หลักให้ตรงกับรูปภาพแล้วก็กดตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยนะคะสามนะคะ ผลการตรวจสอบจะโชว์ขึ้นมาให้เห็นมีทั้งสองแบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบแรกได้รับสิทธิ์จะมีข้อความขึ้นมาว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนหมายเลขนี้นะคะ ได้รับสิทธิ์และมีเครื่องหมายถูกสีเขียวค่ะ แบบที่สองเป็นแบบที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นมาว่าหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนี้นะคะ ไม่ได้รับสิทธิ์และก็มีเครื่องหมายกากบาทสีแดงขึ้นมาค่ะค่ะ และนี่ก็เป็นการเช็คสิทธิ์นะคะสำหรับผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาของระบบประกันสังคม มสามสิบสาม ที่มีการจ่ายเงินสมทบไม่ครบ หก เดือนภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนนั่นเองนะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ